อีกหนึ่งสถานที่ที่เราจะพาคุณผู้ชมทุกท่านไปเช็คอินกันในวันนี้ บอกได้เลยนะคะว่าไม่ไกลจากเกาะเกร็ดเลย ขับรถมาไม่ถึงครึ่งชั่วโมงก็ถึงแล้ว กับสถานที่สุดชิคที่เป็นอีกหนึ่งแลนด์มาร์คที่ทำมานนทบุรีแล้วห้ามพลาดคาเฟ่สุดฮิปสเตอร์แห่งนี้ ที่นี่เลยค่ะคุณผู้ชม บางกอกดอยคาเฟ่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 
แอบ ประตูเขาไม่มีเสียงหรอกเราเพิ่มเสียงเองโอ้ร้านนี้เก๋มีหมวกให้ด้วย และมีกระจกว้า ตอนนี้เราพร้อมที่จะไปเจอเจ้าของร้านแล้วค่ะคุณผู้ชม มีผู้ชายคนหนึ่งในโลโก้นะเขาถือกาแฟแบบนี้แล้วเขาใส่แว่นแบบนี้เดะเลยอะใช่ไหมคะ
ถูกครับ
เป็นเจ้าของร้านใช่ไหมคะ
เป็นครับ
โอ้โหชื่ออะไรคะ
ชื่อกุ๊กครับ
ทำไมที่นี่บางกอกดอยคาเฟ่ต้องเป็นสไตล์วินเทจ
ก็เราเป็นคนเก่าแก่ครับ ไม่ใช่ครับ เราชอบของเก่า
ชอบของเก่า
ชอบของเก่าชอบของคลาสสิกใช่
เห็นตั้งแต่หน้าร้านแล้วนะ มีรถแบบวินเทจด้วย
มีด้วย
มาบางกรวยจังหวัดนนทบุรีทำไมต้องแวะบางกอกดอยคาเฟ่
เพราะว่าร้านเขาดูดีมีสไตล์นะครับ
เหมือนกับเจ้าของ
ไม่ใช่ อาหารอร่อย
อ่า
กาแฟดี
กาแฟดี
กินสนุกลุกนั่งสบาย ลูกหลานวิ่งกระจัดกระจายมีที่นั่งเล่นเด็ก เป็น coffee family
เฮ้ย และที่สำคัญนะดีต่อใจกว่านั้นชื่อเมนูไม่ธรรมดามากเลย
ครับ
ใครเป็นคนตั้งชื่อคะ
ผมเองครับ
โอ้โห อยากรู้มากเลยว่ามีเมนูอะไรแล้วชื่อจะเก๋จัดขนาดไหนวันนี้เตรียมมาหรือยัง
เดี๋ยวพาไปดู เดี๋ยวพาไปดู อยู่โต๊ะนู้น
อยู่โต๊ะนู้นใช่ไหมงั้น move ค่ะ โอ้โห
เป็นไรคะ
ชื่อเมนูค่ะที่เขาบอกว่าแปลก
อันนี้เมนูค่ะอันนี้ไม่ใช่ชื่อค่ะ
อ๋อนี่ไม่ใช่ชื่อเหรอคะก็เห็นเขาบอกว่าของมันแปลกมากเลยหนูก็เลยตกใจเบอร์ใหญ่ด้วยความที่ที่นี่เนี่ยโอ้โหดูสิคะ
ค่ะค่ะครับ อืม อือฮึ
ตกแต่งได้อลังการขนาดนี้จริงๆพี่ทำงานอะไรมาก่อนเนี่ย
เป็น interior ครับ
เป็น interior
มัณฑนากร
มัณฑนากรแปลว่าตกแต่งภายในนั่นเอง
ใช่แล้ว ตอนนี้ยังทำอยู่นะครับ
อืม
อันนั้นอาชีพหลักครับ
อ๋ออาชีพหลัก
อันนี้อาชีพเสริม
นี่อาชีพเสริมอ่าแต่ละเมนูอันไหนที่บอกว่าพีคพีค
ครับ แนะนำอันแรกเลยครับ อันนี้เหมาะกับริชา
อันนี้ เหมาะกับหนูเหรอ
ข้าวผัดกากาก
หมายถึงหนูเนี่ยเหมาะกับของสามชั้น
ใช่ครับ เพราะว่า
เหมาะกับของกากกาก
ผอมผอมกินอันนี้เข้าไปจะได้อ้วนขึ้นมาหน่อย
โอ
นี่เห็นไหมครับเห็นกากเต็มไปหมดกากหมู
้ พี่พี่เขาหวังดีกับเรา
ใช่ครับ
ชื่อข้าวผัดกากากเนี่ยมันคืออะไรคะ
ใช่ กากหมูครับผัดกับข้าว
แล้วข้างข้างในนี้ผัดกับข้าวคืออะไร
ใช่ อันนี้ก็ข้าวไงครับ
ข้าวผัด
ครับข้าวผัด อันนี้กาก
โอเค พี่เขาอธิบาย
แต่ว่ามีหลายอันก็กากกาก
อ๋อ
กากต้องเติม S เพราะว่ามีหลายกาก
กากาก
อ่าถูกถูกอันนี้ถูกถูก
กากาก โอเคเธอมาจากข้าวผัดกากาก
เดี๋ยวขอดูโพยจำไม่ได้อ๋อไม่ใช่
ได้เปิดโพยได้โพยโพยนะคะทุกคน
อันนี้คือ
หอย
หอยใหญ่
ค่ะ
ชีสไหล เยิ้ม
หอยแมลงภู่นิวซีแลนด์ว่ายน้ำมาจนตัวใหญ่มาอยู่ในนี้กลายเป็นหอยใหญ่ชีสลายเยิ้ม
ครับ ใช่ ครับ
จิ้มกับอะไร
น้ำจิ้ม
น้ำจิ้มอะไร
ครับ
จากของข้าวเราเริ่มมาที่ของทานเล่นนี้เลยคะ
อันนี้เป็น คล้ายๆนี่นี่อาหารมาใกล้ๆกันเกี๊ยวไทยใจไหลเยิ้ม
ค่ะ
กัดปุ๊บชีสพุ่งออกมาเลย
เกี๊ยว ของหวานอันนี้เมนูชื่ออะไร
วัฟเฟิลเบอร์เกอร์
วาฟเฟิลเบอร์เกอร์ให้มาเบอร์เกอร์จริงๆให้มาเหมือนหนูมาสามคน
ใช่ครับ
ให้มาสามชิ้นเลยเสิร์ฟพร้อมกับ
ใช่ครับ มะม่วง mango แต่อันนี้
mangosteen ไม่อันนั้นมังคุดอันนี้ mango เฉยๆอ๋อ
แต่อันนี้เสิร์ฟตามฤดูกาล สมมุติตอนนี้หน้าร้อนก็เสิร์ฟกับมะม่วง
โอเคแล้วเครื่องดื่มล่ะเห็นบอกว่ามีครบทุกเพศทุกวัย
อันนี้เหมาะกับเราอันนี้คือเข้มดำแข็งครับ
นี่คืออะไร เข้มดำแข็งมันคืออะไรอ่ะชื่อมันดู
กาแฟเข้มดำไปใส่ในน้ำแข็ง
อ๋อ
เข้มเข้มดำแข็ง
กินแล้ว กินแล้วแข็งไหม หมายถึงตาหนูเนี่ยจะแข็งไหม
ทั้งคืน
โอ้โห เห็นบอกว่านอกจากที่ทานกันแบบว่ามาเป็นครอบครัวมาทานอาหารแล้วมีแบบจัดประชุมมีมาแบบดูมหรสพได้ด้วยยังไงพี่
ใช่ คือจริงๆเราอยากให้เป็นเหมือนกับศูนย์การเรียนรู้ทางศิลปะ
อืม
ก็มีโรงเรียนมีครูพิเศษมานะครับมาสอนศิลปะเด็ก
ค่ะ อืมค่ะ
มาสอนร้องเพลง มาจัดกิจกรรมร้อยมาลัย
อืม
คืออะไรที่มันดูแบบ
ค่ะ
art art วินเทจเนี่ยก็จะเริ่มมีครูมาสอนก็
ด้วยความที่เราเป็น interior เราชอบความ art
ใช่ ใช่เราก็อยากให้ตรงนี้มันซึมซับเข้าไปกับคนรุ่นใหม่
อืม เปิดกี่โมงถึงกี่โมงที่ไหนวันไหนอะไรยังไงแนะนำหน่อยค่ะถ้าเกิดว่าอยากมาที่บางกอกดอยคาเฟ่ค่ะ
เออเวลาเปิดอาจจะดูแปดโมงเช้าแต่ปิดหกโมงเย็นเอง
อืม เออเออเออเป็นแนวแบบพี่มีลูกไงใช่ไหมพี่ก็เลยต้องแบบเป็นเวลาที่
คือจริงๆอ่ะ คอนเซปต์แรกเราเป็นร้านกาแฟ แล้วก็เรามีอาหารเพิ่มเราก็เลยเปิดแปดโมงเช้าถึงหกโมงเย็นก่อนแต่ว่าในอนาคตเราจะขายขยายเวลา
อืม อืม อืม
นะครับแล้วก็เราหยุดทุกวันจันทร์
อืมทำไมอะคะ
ก็เราเหนื่อยเราพักผ่อน